สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ทุกผู้ทุกคนนะจ้าเนาะมื้อนี้ก็มาเฮ็ดอ่อมไก่ได้จ้ามื้อนี้ก็ได้มะระเนาะค่ะมะระ เป็นมะระขี้นกนะคะมะระที่เราเพาะเองนะคะ เพื่อนๆมะระขี้นกแล้วก็จะมีเอ่ออะไรนะ ตำกระเทียมตำพริกนะคะ มีข่าตะไคร้แล้วก็เนื้อเนื้อไก่นะคะ แล้วก็มีกึ๋นไก่นะคะเพื่อนแล้วก็เครื่องปรุงเราก็มีเกลือพริกน้ำปลา ปลาร้าแป้งนัวผงชูรสอ่านะจ๊ะโอเคจ้ะมื้อนี้เฮาสิมาอ่อมไก่ใส่มะระแซ่บๆนะจ๊ะใส่ทั้งเม็ดใส่ทั้งใบนะคะ ทั้งยอดนะคะโอเคจ้าตอนนี้เราก็จะเอาไก่ของเราไปคั่วก่อนนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะแล้วก็นำไก่ของเรามาคั่วใส่น้ำนิดนึงนะคะคั่วให้สุกก่อนเนาะค่ะแล้วเราก็ค่อยเอ่อนำเครื่องปรุงมาปรุงแล้วก็ใส่ ยอดมะระแล้วก็ลูกมะระลงไปนะคะเพื่อน วันนี้ก็จะทำเป็นเมนูง่ายๆนะคะเพื่อนก็เมนูง่ายทุกวันนะคะแบบกินง่ายอยู่ง่ายนะคะ แบบว่าใครที่ชอบแบบเมนูง่ายๆก็ ทำดูได้นะคะ ง่ายและก็อร่อยด้วยนะคะ เจ้าจ้าเพื่อนๆ ทีนี้จุ๊บก็จะใส่ลูกมะระลงไปก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะนี่ ก็จะใส่ลงไปก่อนเพราะว่าลูกมะระเขาจะสุกยากนิดหน่อย เพราะว่าเขาจะแข็งกว่ากว่ายอดนะคะ เราก็จะให้เขาสุกนิ่มนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะมาปรุงเครื่องปรุงเครื่องเสร็จเราก็จะใส่ยอดมะระที่เราเตรียมไว้นะคะเพื่อน นี่จ้ะ อ่อมไก่แซ่บๆจ้า โอเคจ้าบัดนี้ฮะก็จะมาปรุงเครื่องค่ะก็มาใส่น้ำปลานะคะเนาะอ่าใส่น้ำปลาหยดลงนิดนึงนะคะเพราะไม่ต้องลงมากนะเพราะว่าเราก็จะใส่น้ำใส่น้ำปลาร้าอยู่แล้วนะคะเนาะเราก็จะใส่น้ำปลาร้าสักประมาณจุดอ่าประมาณสักหยดนึงนะคะ แล้วก็เติมด้วย ผงชูรสนะคะหรือว่าแป้งนัวนะคะใส่เยอะก็แซ่บเยอะใส่หลายก็แซ่บหลายใส่น้อยก็แซ่บน้อยแล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะท่านคนกินนะคะ นี่จ้ะ แล้วเราก็จะมาใส่ด้วย ยอดมะระนะคะ ยอดมะระที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนี่ค่ะประมาณจานหนึ่งนะคะเนาะจุ๊บก็จะขออนุญาตใช้มือเลยนะคะเพื่อนๆเนาะเพราะว่ามันก็หยิบยากอยู่ นี่ค่ะ ก็เต็มหม้อเลย นี่จ้ะ แล้วเราก็คนนะคะ คนลงนิดนึง ให้ เขายุบตัวนะคะแล้วเราก็ค่อยมาชิมนะคะเพื่อน โอเคจ้าตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะเนาะ เนี่ยค่ะ หน้าตาอ่อมของเรา ใส่ผักหลายๆ ผักมะระเยอะๆ หรือถ้าใครจะทำใส่เครื่องในก็ได้นะคะเพื่อน จุ๊บก็จะใส่กึ๋นไก่แล้วใส่ เอ่อ ส่วนปีกไก่นะคะเนาะ ลงไปนะคะเนาะ นี่จ้ะ เสร็จเรียบร้อยละ โอเคจ้ะเพื่อนๆ บ๊ายบายนะคะ คลิปนี้ก็ชมแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ กับการทำสวนและทำกับข้าวของจุ๊บด้วยจ้ะ บ๊ายบาย